พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนประชุมร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศ และแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลังจากที่ผมได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับซาลูโตะหนึ่งสองห้าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็มีแฟนคลับของ Suzuki สนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับว่า ซาลูโตะหนึ่งสองห้านั้นจะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยจริงหรือไม่ จะมีการเปิดตัวช่วงเดือนไหน จะมีราคาเท่าไหร่ รวมถึงคลิปล่าสุดที่ผมได้มีการทิ้งท้ายไว้เกี่ยวกับ Step หนึ่งสองห้าเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาเช่นกันครับว่า เรื่องราวเป็นอย่างไร อยากให้มีการเล่าต่อถึงประวัติความเป็นมาที่สร้างความเสียหายมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าซาลูโตะหนึ่งสองห้านั้น ผมนั้นเป็นผู้ที่นำเสนอแนวคิดให้ทาง Suzuki เมืองไทยนำเข้ามาผลิตในเมืองไทย หรือผลิตที่อินโดนีเซีย เพื่อให้มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง โดยผมมองว่าณขณะนี้ Suzuki ทั่วโลกมีเพียงซาลูโตะหนึ่งสองห้ารุ่นเดียวที่มีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทย และสามารถทำการตลาดทำตัวเลขการขายได้เป็นกอบเป็นกำ สืบเนื่องจากว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา กระแสของมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสสิกนั้นกำลังบูมขึ้นมาอย่างชัดเจน ทั้งเวสป้าผู้นำตลาดอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยแลมเบรตต้าคู่แข่งที่มีการเติบโตถึง สี่ เท่าตัวในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่าเวสป้าและแลมเบรตต้านั้นยังคงทำตัวเลขการขายมากมายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้แล้ว Yamaha Grand Filano Hybrid รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งก็มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง สอง เท่าตัว ก็จะเห็นว่าในภาพรวมทั้งประเทศนั้น ยอดขายมอเตอร์ไซค์ลดต่ำลง แต่ในกลุ่มของสกูตเตอร์คลาสสิกมีการเติบโตมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นนะครับแนวทางของซาลูโตะหนึ่งสองห้าจึงเป็นโอกาสหนึ่งที่ Suzuki เมืองไทยจะมีโอกาสเกาะกระแส และเพิ่มตัวเลขการขายให้มากขึ้นกว่าที่เป็นมา เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น Suzuki ขายทั้งปีได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่าคันเท่านั้น ถือว่าน้อยมากครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตลาด อย่างไรก็ตาม ผมมีโอกาสได้เจอผู้บริหารของ Suzuki และได้บอกกล่าวครับว่า ซารุโตะ หนึ่งสองห้า นั้นเป็นโมเดลที่เร็วที่สุดในขณะนี้ที่จะสามารถทำได้ทันที ส่วนโมเดลอื่นที่ต้องทำในอนาคตนั้น ผมก็เสนอครับว่าต้องมีสกูตเตอร์คลาสสิกทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ออกมาแข่งขันกับค่ายอื่น ซึ่งถ้าหากว่าสามารถทำได้เร็ว ในช่วงต้นปีหน้า โมเดลใหม่ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในแบบสกูตเตอร์คลาสสิกสามารถออกสู่ตลาดได้ ให้ทำโฉมใหม่ไปเลยครับ อย่างไรก็ตามแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Suzuki ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้ อาจจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่ที่เรายังไม่ทราบ ในวันประชุมร้านผู้จำหน่ายของ Suzuki ทั่วประเทศที่จะมาถึงในช่วงไม่เกินหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ อาจจะมีที่เด็ดที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ครับ ก็ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไป เพราะว่าทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าในขณะนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงบริษัทใหม่ เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งสำคัญของ Suzuki ในรอบ สิบ ปี ย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด Suzuki เปิดตัว Step หนึ่งสองห้า เข้าสู่ตลาดเมืองไทย ผ่านไป ห้า ปี บริษัท เอส พี Suzuki จำกัดมหาชน ผู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ Suzuki ในเขต หกสิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ ยกเว้นภาคใต้ ก็ไม่สามารถต้านทานตลาดในเมืองไทยณขณะนั้นได้ ต้องยอมเพิกถอนหุ้นออกจากตลาดหลักทรัพย์ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเป็นการปิดฉากบริษัท เอส พี Suzuki จำกัดที่สร้างความปวดร้าวให้กับทางผู้บริหารเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นบริษัทไทย Suzuki มอเตอร์จำกัด ซึ่งบริหารงานโดยญี่ปุ่นเข้ามาทำหน้าที่การขายแทน จนมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบ ปีกับอีก ห้า เดือน บริษัทไทย Suzuki มอเตอร์จำกัด แผนกขายและแผนกการตลาด รวมถึงส่วนที่เกี่ยวข้อง ยุบตัวเองลงไป เพราะต้องเปิดบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า Suzuki Motor Sales Corporation ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทบ้าน Suzuki จำกัด และบริษัทไทย Suzuki มอเตอร์จำกัด ในสัดส่วนผู้ถือหุ้นก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการยุบแผนกขายและการตลาด รวมถึงส่วนที่เกี่ยวข้อง เป็นความปวดร้าวของพนักงานทุกคนอย่างยิ่ง ทุกคนทราบข่าวล่วงหน้าไม่เกิน สอง เดือน ไม่มีใครคาดคิดครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว ถ้าหากว่าวันนั้น Step หนึ่งสองห้า รถออโตเมติกรุ่นแรกของ Suzuki ในเมืองไทย จะมีการพัฒนารูปโฉมออกมาที่แตกต่างจากในครั้งนั้น ผมมีความเชื่อว่า ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป วันนี้ Suzuki จะไม่ตกต่ำเหมือนเช่นที่ผ่านมา บริษัท เอส พี Suzuki จำกัดมหาชน อาจจะยังคงอยู่ต่อไป ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่ายามาฮ่านั้นเป็นผู้ริเริ่มพัฒนารถ automatic เข้าสู่ตลาดเมืองไทย เปิดตัวรุ่นแรกก็คือ นูโว และตามมาด้วย Mio ในหนึ่งปีครึ่งถัดมา ผลก็ปรากฏว่ายอดขายในช่วงปีแรกนั้นของนูโวทำได้ไม่ดีนัก แต่ว่าเมื่อกระแสเกิดขึ้นแล้ว Mio เข้ามาสานต่อช่วยกันสร้างกระแส ในที่สุดรถ automatic ก็ได้รับการยอมรับจากคนไทย ยอดขายเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง Suzuki ในเวลานั้นได้มีการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ วงล้อ สิบ นิ้ว ที่มีดีไซน์ อวบอ้วน คล้ายๆกับสกูตเตอร์ เจ อาร์ ดี เตรียมแผนจะเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตามหลัง Mio เพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง ปี ซึ่งในขณะนั้นมีภาพหลุดออกมา ผมได้นำเสนอผ่านทางเว็บบอร์ดของ เดอะไซเคิล ดอท คอม ก็ปรากฏว่าเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น เพราะว่ากระแสของมอเตอร์ไซค์ automatic ของทั้ง Nouvo และก็ Mio นั้นเป็นแนวทางของรถมอเตอร์ไซค์ที่แตกต่างจากสกูตเตอร์ ซึ่งผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้บริหาร Suzuki ในเวลานั้นครับว่า ถ้าออกมาแบบนี้รับรองว่าขายไม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งภายหลัง Suzuki ได้มีการตรวจสอบข้อมูลทางการตลาดแล้ว สุดท้ายก็ยกเลิกการจำหน่ายสกูตเตอร์ที่มีลักษณะดีไซน์คล้ายๆกับ เจ อาร์ ดี วงละสิบนิ้ว ทิ้งไปอย่างสิ้นเชิง และผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้บริหารอย่างต่อเนื่องครับว่า ถ้า Suzuki จะพัฒนารถ automatic เพื่อออกมาต่อสู้กับ Yamaha ให้มองไปที่อนาคตอีก สอง เวอร์ชั่น อีก สอง รุ่น หรือว่า สอง โมเดล ต่อจากนี้ไปของ Yamaha Mio ซึ่งในเวลานั้นนะครับ Yamaha Mio เนี่ยมีไฟหน้าอยู่ที่ฝาครอบแฮนด์ด้านบน ผมก็ได้บอกกล่าวกับทางผู้บริหาร Suzuki ครับว่า จะต้องดีไซน์ชุดไฟหน้าให้อยู่ที่บังลม เพื่อไปดักหน้า Yamaha Mio รุ่นต่อไป ซึ่งผมมีความเชื่อว่า Mio รุ่นที่สองจะมีไฟหน้าดวงเดียวอยู่ที่บังลมด้านหน้า ซึ่งถ้าหากว่า Suzuki นั้นดีไซน์ไฟหน้าที่บังลมเป็นสองดวง ไปล้ำหน้า Yamaha หนึ่งขั้นในอนาคต ตลาดอาจจะมีการพลิกผัน เพราะว่าดีไซน์ของ Yamaha Mio ในเวลานั้นเน้นความปราดเปรียว ขับขี่คล่องตัว และมีความแปลกใหม่ที่แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์แบบรถครอบครัวทั่วๆไป ผมกล่าวย้ำกับทางผู้บริหาร Suzuki เวลานั้นครับว่า ถ้าหากว่าโมเดลแรกของ Suzuki ในเมืองไทยในแบบ automatic ผิดพลาดขึ้นมา ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ไม่ให้การยอมรับ ผมมีความเชื่อว่ากระแสของ Yamaha Mio และ Nouvo เวลานั้นจะร้อนแรงเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว และ Suzuki นั้น จะต้องพัฒนาสินค้าออกมาอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ รุ่น ก็ไม่แน่ครับว่าจะสามารถทำตลาดได้หรือไม่ จาก Step หนึ่งสองห้า ตามมาด้วย Hayate หนึ่ง สองห้า ในส่วนของเครื่องยนต์นั้น ผมก็ได้มีการบอกกล่าวครับว่าต้องเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เพื่อไปดักหน้ายามาฮ่าในอนาคต โดยผมได้มีการขอเสื้อสูบแบบปลอกเหล็กที่มีความหนาเป็นพิเศษ เพื่อให้วัยรุ่นนั้นไปขยายกระบอกสูบในอนาคต รวมถึง Suzuki เองก็สามารถปรับขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นได้ในอนาคตเช่นกัน หลังจาก Step หนึ่งสองห้า แล้ว ปรากฏว่าตลาดนั้นในช่วงแรกก็ให้การยอมรับได้พอสมควร แต่เมื่อ Honda เปิดตัวคลิก หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เข้าสู่ตลาด มีไฟหน้าสองดวงที่มาลมด้านหน้า Step หนึ่งสองห้า ก็ถึงกาลอวสาน ภายหลังได้มีการเปิดตัวไฮยาเต้ หนึ่งสองห้า สกายไดฟ์ หนึ่งสองห้า และเจลาโต้ หนึ่งสองห้า สี่รุ่นในเวลาเพียงแค่ สี่ ปี และตามมาด้วยรุ่นอื่นอีกรวมกว่า สิบ รุ่น ก็ไม่สามารถทำตลาดได้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหาร Suzuki เวลานั้น ให้ทำ Step หนึ่งสองห้า ที่มีไฟหน้าสองดวงที่บังลมด้านหน้า เพื่อดักหน้ายามาฮ่ามีโอในอนาคต และชิงความได้เปรียบความสดใหม่ของตัวสินค้า และความสวยงามกับไฟหน้าสองดวงที่บังลมด้านหน้า เครื่องยนต์โอเคแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตามที่ได้ขอไว้ แต่ดีไซน์นั้นไม่ได้ครับ สุดท้ายคลิก หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รุ่นแรกออกสู่ตลาดตามหลัง Step หนึ่งสองห้า เพียงแค่ หนึ่ง ปีเศษๆตลาดก็พลิกไปทาง Honda Click ทันที เรื่องราวของ Suzuki ยังมีอีกมากมาย โอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังกันต่อไปครับ